สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะสวัสดียามเช้าเช้าวันอังคารที่ 26 กันยายน พศ 2566 กับการวางแผนการเทรดทองคำนะคะสำหรับกราฟทองวันนี้ค่ะแท่ง day จบสวยงามกันเลยทีเดียวนะจบด้วยแท่งแดงนะคะ ลักษณะของกราฟทองต้องบอกว่ากราฟทองกำลังเลือกทางนะคะเทรดเดอร์นะแล้วก็อยู่ฝั่งแนวต้านนั้นก็บีบสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็มีการยกฐานยก high ยก low ตอนนี้น้องทองกำลังบีบสามเหลี่ยมนะคะ บีบสามเหลี่ยมตรงนี้กำลังเลือกทางนะคะ 1ถ้าเขาเลือกฝั่งขึ้นปุ๊บจะราคาขึ้นไปอีกไกลค่ะ แล้วก็ถ้า 2 ถ้าสมมติว่ายังเลือกทางลงนะคะ ก็จะลงมาถึง area แนวรับล่างกันเลยทีเดียวนะ นี่ลักษณะของกราฟบีบสามเหลี่ยมกำลังเลือกทาง ต้องบอกว่ากราฟทองค่ะเทรดเดอร์นะคะ อยู่ที่ area แนวต้าน week นะ ดูดีๆ แล้วเราย่อดู week จะเห็นได้ว่าเอ้ากราฟทองอยู่สูงนี่นาราคาสูงมาก แล้วก็อยู่โซนแนวต้านนะคะก็แพมมองว่ากราฟทองวันนี้มีโอกาสในราคาลงค่ะ ไปดูที่ time frame day อีกครั้ง time frame day นั้นชัดเจนค่ะ จบเป็นแท่งแดงนะคะ วันนี้ต้องเล่นแผนหน้า sell นะคะเทรดเดอร์บ่เล่นแผนอื่นเด้อวันนี้สิเล่นแต่แผนหน้า sell นะคะ sell หมองใดปะเฮาไปเบิ่งกันนะคะ ในส่วนของนะคะ time frame นะคะ H4 นั้นก็คือกราฟทองเมื่อวานอยู่นะคะ ราคา 1915 นะที่เราแบบเทรด sell กันนะคะ คือแบบเมื่อวานกราฟนะคะ ในแท่ง H1 นั้นแท่งยาวเหลือเกินนะคะแท่งเดียวปุ๊บเลยทะลุแนวรับ H4 ลงมาได้ คือเลือกทางฝั่งลงว่างั้น แล้วก็วันนี้ก็ยังมีโอกาสราคาลงต่อนะ แนวรับของเขาอยู่ราคาล่างเลยนะคะ จุดแรกคือราคา 1905 ราคา 1906 แนวรับวันนี้นะ แล้วก็ถ้าทะลุได้ก็จะมาที่เดิมนะจ๊ะ ราคา 1901 นั่นเอง หรือว่าราคา 1900 นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในใน time frame H1 กันนะคะ สังเกตว่า time frame H1 นะคะ เหมือนกราฟกำลังจะบอกว่าอยากลงแต่เช้าเลยเหรอ ต้องบอกว่าช่วงนี้กราฟค่ะมีวิ่งเช้านะ แล้วก็ sideway แล้วสุดท้ายก็วิ่งยาวๆ คือตอนเย็นนะคะ pattern นี้จริงๆว่าแพมอยากมองว่าถ้าสมมติว่าเขายังไม่หลุดราคาแนวรับเลยก็อาจจะมีการดึงโยกขึ้นมาก่อนแล้วค่อยลงเย็นนะ อันนี้ก็ต้องไปว่ากัน เพราะว่าบางครั้งคือยังลงไม่ได้ก็จะมีการดันราคาขึ้นมาทดสอบแนวต้าน แต่ถ้าสมมติว่ามีแรงฝั่ง sell เลยก็คือจะลงไปได้เลยนะคะ วันนี้ก็ยัง confirm ว่าจะต้องเล่นหน้า sell นะคะเทรดเดอร์นะอย่าฝ่าวสวน buy มาเด้อโค้ชแพมวางแนวต้านพี่ buy ขึ้นไปก้อนเดบโค้ดว่าสันว่าโอ้ยวางสันดอกนะคะกราฟมันจะลงเราก็หาที่ sell สิคะบางครั้งมันก็ไม่มาถึงแนวต้านที่โค้ชแพมวางแผนไว้ค่ะ มันมาแค่แนวต้าน time frame เล็กแล้วก็ลงต่อนะ ดังนั้นเราจะเล่นแผน sell ก็หาจุดเข้า sell รอความชัดเจนจากกราฟแล้วก็เข้าไปทำกำไรนะคะทุกคน เพราะว่าเวลากราฟจะลงเขาก็จะลงนะเขาไม่ได้โยกมาหาคุณนะคะคำถามเอาโค้ชพอดีติด buy อยู่ด้านบน เอ้ายังไงล่ะ เอาเป็นว่านะคะถ้ากราฟหลุดราคา 1914 ลงไปนะ เป้าหมายเลยนะคะ ราคา 1906 ราคา 1905 และราคา 1901 นู่นนะที่จะไปนะคะ วันนี้มีแรง sell นะ เวลากราฟมีแรง sell ค่ะ มีแต่คนจะขายต่อนะ คุณต้องเข้าใจธรรมชาติของคนนะคะ เวลาคนส่วนหนึ่งค่ะ ซื้อทองมาจากราคา ดีๆ ใช่ไหมแล้วเขารู้ว่าเฮ้ยกราฟวันนี้จะลงแล้วเขาก็จะเริ่มมีขายกัน ชั่วโมงนี้ขายชั่วโมงหน้าขาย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 จึงทำให้ทุกๆทุกๆชั่วโมงไหลลงต่อเนื่องนะคะ แล้วก็สมมติว่าไปถึงราคาที่แนวรับหรือว่าราคาที่ถูกแล้ว จึงทำให้ผู้คนแห่ซื้อเข้ามาจะมีการซื้อเข้ามาหรือว่าแท่งเขียวเข้ามาใน time frame 1ชั่วโมงอะไรแบบนี้นะคะนั่นคือธรรมชาติของคนนะซึ่งนะพฤติกรรมเหล่านี้ค่ะเขาเรียกว่าพฤติกรรมผู้บริโภค แสดงออกผ่านแท่งเทียนนั่นเองค่ะโค้ชแพมโค้ชฐนโรจน์นะคะแม่บ้านเทรด Forex ค่ะ เราจึงสอนให้ทุกคนรู้วิธีการอ่านกราฟ อ่านปริมาณแท่งเทียน อ่านใจผู้คนในตลาดโดยผ่านแท่งเทียนนั่นเองค่ะนะคะสำหรับใครที่สนใจเรียนเทคนิควิธีการการอ่านกราฟอ่านแท่งเทียน เช็คแนวรับแนวต้านรู้จุดเข้าทำกำไรในการเทรดทองคำสามารถนะคะเข้าเรียนได้ตั้งแต่คอร์สพื้นฐานทอง 5 นาที แล้วก็ private course สอนออนไลน์นะคะ ส่วนคอร์สทอง 5 นาทีจะมีสอนเจอตัวอีกครั้งนะคะ ในวันที่ 26-27 พฤศจิกายนนี้ที่กรุงเทพมหานครสำหรับใครที่สนใจเรียนนะคะ กับโค้ชแพมโค้ชฐนโรจน์นะในเรื่องของเทคนิค M5 จึงบอกไว้เลยว่านะคะเราคือนะคะต้นตำรับของการสอนเทคนิค M5 ในตลาด หรือว่าในเมืองไทยนะคะสำหรับใครที่สนใจเรียนเทคนิคนี้นะคะสามารถทักได้ที่ ID Line nasikan999 การที่เรานะคะเป็นคนที่รู้รายละเอียดใน time frame เล็ก ซึ่งเขาจะแสดงก่อนที่จะไปเป็น time frame ใหญ่ การรู้ time frame เล็กก่อน เราก็หาจุดเข้าทำกำไรได้ก่อน และก็ได้เปรียบตลาดได้ราคาที่ดีกว่า ดังนั้นการใช้เทคนิค M5 จึงสามารถทำกำไรได้จุดทุกจุดจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นส่วนแนวต้านแนวรับหรือระหว่างทาง เราก็หาจุดเข้าทำกำไรได้ ใครอยากมีวิชาเพิ่มเติมในการทำเงินแล้วก็นะทำเงินในอากาศหาจุดเข้าแล้วก็ทำกำไรคว้าเงินในอากาศ สไตล์นี้ก็คือนะคะจะมีได้ทั้งหอบวิ่งนะลูกศิษย์โค้ชแพมก็มีหลายท่าเทรดกันมากเลย จึงทำให้ประสบความสำเร็จมากนะ ก็ยินดีกับทุกคนที่สามารถเอาวิชาไปทำเงินได้มากขึ้นนั่นเอง ยินดีกับทุกท่านนะคะ โอเค นี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้นะคะ แนวต้านอยู่โซนนี้ค่ะ แต่ว่าถ้ากราฟจะลงก่อนอาจจะดูทรงแล้วเหมือนจะมีแรง sell นะ จบชั่วโมงนี้น่าจะมีแรง sell เข้ามาอีกนะคะ แล้วก็ถ้าทะลุได้ถึงจะไปแนวรับต่อไปนะคะ โอเคค่ะ แผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้นะคะ เดี๋ยวโค้ชแพมส่งเข้าไป ขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทั้งสัปดาห์ และนี่คือนะคะแผนการเทรดกราฟทองนะคะ ถ้าหลุด 15 ไปแล้วนั่นเลยค่ะ ราคา 1906 ราคา 1905 คลิปนี้ สวัสดีค่ะ